สวัสดีทุกคนครับผมต้นครับจากช่อง Keybaht Channel คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเจ้าตัวปลั๊กพ่วงกันครับซึ่งก็เป็นปลั๊กพ่วงที่เราใช้งานทั่วไปนี่แหละครับ ก็เนื่องจากว่าช่วงต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับมีข่าวเกี่ยวกับปลั๊กพ่วงนะครับที่มีฟิวส์นะครับถ้ามีการซื้อขายกันเนี่ยจะผิดกฎหมายนะครับซึ่งข่าวนี้ก็ได้ยืนยันแล้วนะครับว่ามันเป็นเรื่องจริงนะครับแล้วก็มีเขียนอยู่ในเว็บไซต์ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมของประเทศไทยด้วยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวใครสนใจไปอ่านข่าวเพิ่มเติมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับหลังจากที่ผมได้เห็นข่าวนะครับผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวทำคลิปมาให้ทุกคนดูดีกว่าว่าทำไมมันถึงไม่ให้ใช้ฟิวส์แล้วทำไมถึงใช้ฟิวส์แล้วมันผิดกฎหมายยังไงนะครับผมแล้วก็ปลั๊กไฟหรือปลั๊กพ่วงที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือว่าได้มาตรฐานเนี่ยมันเป็นยังไงก็เดี๋ยวมาดูในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก็มาเริ่มกันที่เจ้าตัวมาตรฐานกันก่อนนะครับมาตรฐานในไทยของเราเนี่ยคือมก.ถูกไหมครับทุกคนซึ่งมก.นะครับจะรับผิดชอบโดยสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนะครับหรือที่เรียกสั้นๆว่าสมอ.เดี๋ยวผมขอเรียกเป็นสมอ.เลยแล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของมาตรฐานนะครับของตัวปลั๊กพ่วงเนี่ยก็คือมก. 2432-255 นั่นเองนะครับ ก็มันเริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2552 แล้วครับทุกคนก็ในปีนั้นเนี่ยทางสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเนี่ยเขาก็ได้ทำการศึกษาแนวทางการออกข้อกำหนดต่างๆนะครับของชุดสายพ่วงนะครับเพื่อเป็นมาตรฐานออกมานะครับหลังจากนั้น3ปีนะครับทุกคนก็ปีพ.ศ. 2555 นะครับก็ ประกาศจากกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับเรื่องของกำหนดมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเต้าเสียบเต้ารับนะครับสำหรับใช้ในที่อยู่อาศัยและงานทั่วไปนะครับที่มีจุดประสงค์คล้ายกันชุดสายพ่วงนะครับโดยมีมาตรฐานต่างๆเป็นแนวทางนะครับไม่ว่าจะเป็นมก. 166-2549 นะครับมก. 2162-2556 แล้วก็มาตรฐาน IEC ด้วยนะครับทุกคน ก็ปี 2555 เนี่ยครับก็ถือได้ว่าเป็นมาตรฐานของตัวปลั๊กพ่วงตัวแรกนะครับที่ออกมาอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์เครื่องหมายมก.ที่ยังไม่มีตัววงกลมล้อมรอบเครื่องหมายนะครับก็ยังไม่เป็นมาตรฐานบังคับนั่นเองนะครับ ต่อมาผ่านไป5ปีครับทุกคนก็คือปี 2560 นะครับปีนี้นะครับได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับว่าโดยเรื่องของชุดสายพ่วงนะครับต้องเป็นไปตามมาตรฐานนะครับให้มีผลบังคับนับตั้งแต่วันประกาศนะครับก็คือวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2560 นะครับ365 วันนะครับก็ถ้าพูดง่ายๆก็คือว่าประกาศวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 60 นะครับจะบังคับจริงๆเนี่ยก็วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 61 นะครับทางผู้ผลิตหรือว่าผู้จำหน่ายเองเนี่ยก็มีเวลา 1 ปีในการเตรียมการนั่นเองนะครับเมื่อครบ 365 วันนะครับหรือว่าปีพุทธศักราช 2561 ในวันที่ 24 กุมภาพันธ์นะครับก็ได้ประกาศบังคับใช้มก. 2432-2555 อย่างเป็นทางการนั่นเองนะครับในปีนี้ก็สัญลักษณ์ของมก.นะครับก็จะมีเครื่องหมายวงกลมล้อมรอบเครื่องหมายแล้วนะครับนั่นหมายความว่าตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2561 นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตหรือผู้นำเข้าปลั๊กพ่วงนะครับเพื่อจะจำหน่ายในประเทศไทยเนี่ยจะต้องขอมาตรฐานมก. 2432-2555 ก่อนนะครับผมจึงจะจำหน่ายในประเทศไทยได้นั่นเองนะครับ และในมก.ตัวนี้นะครับทุกคนหัวข้อที่ 14 การสร้างชุดสายพ่วงเนี่ยได้เขียนระบุเอาไว้ชัดเจนเลยครับว่าห้ามใช้ฟิวส์นะครับเป็นอุปกรณ์ป้องกันกระแสเกินนั่นเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูหัวข้อที่ 14 กันสักหน่อยครับเพราะมันมีหลายเรื่องด้วยกันนะครับแต่เดี๋ยวเราก็คงพูดกันคร่าวๆนะครับอยากให้ทุกคนเห็นว่ามันเขียนไว้จริงๆนะว่าห้ามใช้ฟิวส์นะครับในหัวข้อที่ 14 นี่ก็เป็นหัวข้อที่ 14 นะครับการสร้างชุดสายพ่วงเนี่ยในหัวข้อที่ 14.1 นะครับบรรทัดแรกทุกคนจะเห็นเลยครับว่าเขาเขียนไว้ว่าเต้ารับที่ใช้ในชุดสายพ่วงเนี่ยต้องมีตัวปิดช่องนะครับหรือว่าม่านนิรภัยที่เราเรียกกันนั่นแหละนะครับแล้วก็ตัวเต้าเสียบแล้วก็เต้ารับเนี่ยต้องเป็นไปตามมก.ที่เกี่ยวข้องก็คือมก. 166 แล้วก็มก. 2162 นะครับแล้วก็อุปกรณ์ป้องกันกระแสไฟเกินเนี่ยนะถ้าเกิดมีในตัวปลั๊กพ่วงเนี่ยก็ต้องเป็นไปตามมาตรฐานมก.ตัวที่เกี่ยวข้องนั้นๆด้วยนะครับเช่นมก. RCBO นะครับทุกคนถ้าเกิดว่า ผู้ผลิตเจ้าไหนนะครับเอาเบรกเกอร์ RCBO ไปใส่ในตัวปลั๊กพ่วงเนี่ยก็ต้องตามมก. 909 นั่นเองนะครับต่อไปนะครับก็เป็นชุดสายพ่วงที่มีเต้ารับตั้งแต่ 3 ตัวขึ้นไปนะครับทุกคนต้องมีอุปกรณ์ป้องกันกระแสเกินอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นอย่างน้อยนะครับตัวนี้มันก็เขียนไว้ระบุ 2 ตัวนะก็คือตัว RCBO นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นเบรกเกอร์ธรรมดานะครับอุปกรณ์ป้องกันกระแสเกินแบบความร้อนนะครับก็คือ เบรกเกอร์ที่ใช้ dimetal เป็นตัวตัดนั่นเองนะครับต่อมาก็จะเป็นลักษณะของอุปกรณ์ที่ป้องกันกระแสไฟเกินนะครับต้องมีลักษณะอะไรบ้างตรงนี้นะครับทุกคนสามารถไปอ่านได้ นะครับผมต่อมานะครับทุกคนบรรทัดนี้ครับจะเห็นว่าเขียนไว้ชัดเจนเลยเห็นไหมครับทุกคนว่าห้ามใช้ฟิวส์เป็นอุปกรณ์ป้องกันกระแสเกินนั่นเองนะครับผมข้อนี้แหละครับทำให้ปลั๊กพ่วงนะครับที่ใช้ฟิวส์เนี่ยมันผิดกฎหมายนั่นเองเพราะว่าเขาเขียนเอาไว้ในมาตรฐานนะครับและทุกคนนะครับอาจจะสงสัยเหมือนผมครับว่ามันจะมีบรรทัดที่เขียนว่าชุดสายพ่วงที่มีเต้ารับตั้งแต่ 3 ตัวขึ้นไปนะครับต้องมีอุปกรณ์ป้องกันกระแสไฟเกินเนี่ยนะครับผม ถ้าเกิดว่าเต้ารับไม่ถึง 3 ตัวล่ะ1หรือ 2 ตัวเนี่ย ก็ไม่ต้องใส่ถูกไหมครับถ้าเขาเขียนแบบนี้นั่นหมายความว่าจะใส่ฟิวส์แทนได้ไหมนะครับมันถ้าเกิดจะใส่ฟิวส์ปุ๊บนะครับมันจะขัดแย้งกับคำว่าห้ามใช้ฟิวส์เป็นอุปกรณ์ป้องกันกระแสไฟเกินทันทีนะครับ นั่นหมายความว่าในข้อกำหนดนี้เท่าที่ผมอ่านและเข้าใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเต้ารับ 1 ช่อง 2 ช่อง 3 ช่อง 4 ช่องนะครับห้ามใช้ฟิวส์เป็นอุปกรณ์ในการป้องกันกระแสไฟเกินในปลั๊กพ่วงเด็ดขาดนะครับถ้าไม่ใช้อุปกรณ์ป้องกันกระแสไฟเกินพวกคล้ายๆเบรกเกอร์พวกนี้ครับก็ตัดออกไปเลยนะครับผม แล้วก็ยังมีอีกหลายๆหัวข้อในมาตรฐานนะครับทุกคน ลองไปอ่านดูกันได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ของเอกสารตัวนี้ไว้ให้ด้วยเลยนะครับเดี๋ยวต่อไปเราไปดูกันว่าถ้าเกิดเราจะซื้อปลั๊กพ่วงตัวหนึ่งนะครับเราจะมีหัวข้อในการดูปลั๊กพ่วงยังไงบ้างครับไปดูกันเลยครับสำหรับการสังเกตชุดปลั๊กพ่วงที่ได้รับมาตรฐานนะครับทุกคนผมไปเจอข้อมูลในเว็บไซต์ของพานาเขาได้สรุปไว้ค่อนข้างชัดนะครับเป็น7หัวข้อเลยเดี๋ยวผมขอยกของเขามาเลยแล้วกันนะครับ ก็เรื่องแรกนะครับก็จะเป็นมาตรฐานมก.นะครับชุดปลั๊กพ่วงตัวนี้ต้องได้มก. 2432-2555 นั่นเองครับ อย่างที่2นะครับตัวสวิตช์ที่ใช้กุมปลั๊กนะครับที่มีในตัวปลั๊กพ่วงเนี่ยก็ต้องทำตามมาตรฐานมก. 824-2551 ด้วยนะครับผมแล้วก็แน่นอนครับต้องมีเต้ารับเต้ารับก็ต้องทำตามมก.ของเต้ารับนะครับมก. 166-2549 แล้วก็มก. 2162 นะครับผมแล้วก็เต้ารับเนี่ยต้องมีขา L ขา N ขา G นะครับก็คือ LN ground นั่นเองแล้วก็ต้องมีม่านนิรภัยด้วยนะครับสำหรับเต้าเสียบนะครับข้อที่4เนี่ยก็ต้องมีมาตรฐานมก. 16 มาเกี่ยวด้วยนะครับทุกคนอันอย่างที่5นะครับแรงดันไฟฟ้าและกระแสไฟฟ้านะครับแรงดันไฟฟ้าต้องไม่เกิน440โวลต์นะครับรองรับกระแสไฟไม่เกิน16แอมป์นั่นเองนะครับข้อที่6ครับตั้งแต่3เต้ารับขึ้นไปนะครับต้องมีอุปกรณ์ป้องกันกระแสไฟเกินต้องเป็นเบรกเกอร์เท่านั้นนะครับเพราะฟิวส์นะครับไม่ถือว่าเป็นอุปกรณ์ป้องกันกระแสไฟเกินนั่นเองนะครับนี่แหละครับเขาก็สรุปในหัวข้อที่6มาด้วยนะครับ ข้อที่7ข้อสุดท้ายนะครับข้อเรื่องของสายไฟนะครับที่ อยู่ที่ปลั๊กพ่วงนะครับผมก็ต้องมีมาตรฐานมก. 11 ด้วยนะครับผมก็เป็น7จุดสำคัญนะครับในการสังเกตปลั๊กพ่วงนะครับที่ได้รับมาตรฐานนะครับก็ถ้าเกิดใครบางหัวข้อข้อไหนทุกคนดูไม่ออกนะครับผมว่าหลักๆเลยให้สังเกตมก. 2432-2555 นะครับถ้ามีตัวนี้อยู่นะครับก็อาจจะหายห่วงไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็มันมีอีกอย่างหนึ่งครับทุกคน น่าจะมี QR code นะครับของทางสมอ.เองนะครับมันจะสแกนปุ๊บมันจะเห็นมก.ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดด้วยนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะบังคับใช้ทุกผลิตภัณฑ์เมื่อไหร่นะแต่ว่าผมก็เห็นเขา มีโครงการทำกันอยู่นะครับผมก็อาจจะรออีกหน่อยนะครับหรือถ้าทุกคนเจอว่ามีใช้อยู่บ้างแล้วก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับทุกคนก็มีประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ครับทุกคนก็หวังว่าจะได้ประโยชน์จากมันบ้างไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากร้านอุปกรณ์ไฟฟ้าหากใครสนใจสามารถแวะเข้าไปดูราคากันก่อนได้ครับที่ Lazada และก็ Shopee เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ตรงคำอธิบายคลิปนะครับทุกคน แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม